โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์ Raining and Lightning Effect นะครับ ซึ่งเป็นฉากฝนตกนะครับ แล้วก็จะมีฟ้าผ่านะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เรามาพรีวิวตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณก็ต้องมี footage นะครับ ก็จะเป็น footage ที่ถ่ายตอนกลางวันก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก้อนเมฆ รูปภาพ ท้องฟ้าที่ตอนใกล้จะฝนตกนะครับ มันก็จะครึ้มๆนะครับ หาได้ตามเน็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็รูปภาพ ก้อนเมฆที่เป็นแบบ เห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำเป็นก้อนเมฆสำหรับ ไว้ข้างหน้าฟ้าผ่ากันนะครับ ก้อนเมฆนี้เลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ footage หยดน้ำที่มันเกาะติดกับกล้องนะครับ ซึ่งหาผมเอามาจาก Action Essential 2 นะครับ เป็น แหล่งรวม footage ต่างๆนะครับ ของ Video Copilot นะครับ โอเค ผมก็มีคลิปนี้นะครับ น้ำไหล จากกระจกนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ New Composition นะครับ เปิด After Effects ขึ้นมาแล้วก็ New Composition ผมก็กดโอเค ผมก็ลากคลิปของผมมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นคลิป footage ตัวนี้นะครับ ผมจะเลื่อน วิดีโอให้มันประมาณ นี้นะครับ ว่ามัน ช่วงนั้นผมค่อนข้างนิ่งนะครับ ช่วงแรกผมอาจจะปรับโฟกัสมันทำให้มันเบลอนิดนึง โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมา track motion กันนะครับ ก็คลิกขวา new object นะครับ โอเค แล้วก็จะ เปลี่ยนชื่อมันเป็น track bg โอเค แล้วก็ไปที่คลิกที่ background ของเรานะครับ แล้วก็ Windows ติ๊กตรง tracker ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาบริเวณ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่ track motion โอเค ผมก็จะปรับ track motion เนี้ย track เอาไปวางไว้ตำแหน่งที่ contrast เยอะ หรือว่ามีความมืด มีความคมชัดมากนะครับ ก็อย่างเช่นผมจะเอามุมของหลังคาบ้านนะครับ ผมก็ปรับให้มันขยายใหญ่นิดนึง เพื่อจะได้เก็บ มันจะได้เก็บรายละเอียดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่คอมมันก็จะสามารถทำงานประมวลผลได้ช้าลงด้วย ซึ่งมันได้อย่างเสียอย่างนะครับ แล้วก็ไปที่ rotation นะครับ ติ๊กที่ rotation เพราะว่าคลิปเรามีการเคลื่อนไหวหมุนนะครับ มีการเคลื่อนไหวในทางหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ผมก็ติ๊กที่ rotation ด้วย ผมก็จะเลื่อนให้มันอยู่มุมของมุมบ้านนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ Align forward ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัว track motion ของเราเนี่ยมีความใหญ่เนี่ย มันก็จะประมวลผลค่อนข้างช้านะครับ ก็ต้องรอไป โอเค เมื่อ track เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Edit Target ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเจ้าตัว New Layer นะครับ ผมตั้งชื่อไว้เป็น track ผมก็เลยเลือกเจ้าตัวที่ตั้งชื่อไว้ track นะครับ โอเค ผมก็กดคลิกโอเคนะครับ แล้วก็กด apply ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ได้การ track motion มาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่เจ้าตัว footage นะครับ ผมจะเลือกเป็น linear color key นะครับ เราจะ key เอาท้องฟ้าออกนะครับ แล้วเราจะใส่ท้องฟ้าที่เป็นมืดครึ้มไปแทนนะครับ มันก็จะหายไปส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามันต้อง adjust หรือว่าตั้งค่ามันอีกทีนะครับ โอเคเนี่ยอาจจะเห็นว่าขอบมันยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูเจ้าสองตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับให้มันน้อยลง โอเค นี่ก็แล้วแต่คลิปวิดีโอด้วยนะครับว่ามันจะเป็นแบบชัด หรือว่าเบลอหรือว่าอะไรนะครับ ก็ตั้งค่าแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ผมก็จะปรับให้มันเพิ่ม ประมาณนี้ละนี่ก็แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอบขาวตรงนี้เราค่อยไปแก้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะลากรูปภาพมืดครึ้มท้องฟ้าฝนตกเข้ามานะครับ แล้วก็เอาลากไว้ข้างหลัง BG นะครับ โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นนี่ดีกว่า Space Layer แล้วก็อันนี้เป็นBG นะครับ มันจะได้ไม่งงเนาะ โอเค ผมลากมาแล้วนะครับ สังเกตว่ามันเล็กไปนะครับ ผมก็จะสเกลให้มันใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็จะ parent เนี่ยตรงรูปก้นหอยนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากไปที่ track มันก็จะเลือกให้เราแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาใส่ curve กันนะ หรือว่าเป็นการปรับ footage หรือว่ารูปภาพของเราให้มันมีความสว่างความมืดนะครับ เราก็จะใส่ curve ลงไป ผมจะใส่ให้กับ base layer ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ effect curve เข้าไป พอใส่เสร็จแล้วผมก็จะเลือกจุดข้างบนสุดเนี่ยให้ต่ำลงมานะครับ เพราะว่ามันตอนฝนตกตอนคืนเนี่ยมันก็ค่อนข้างมืดนะครับ ก็ผมก็นี่ปรับตามความเหมาะสมเหมือนกันนะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะปรับcurve ให้กับตัว background เอาด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ลากจุดข้างบนลงมานะครับ ให้มันมืดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากจุดตรงกลางให้มันมืดขึ้น โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาสร้างฝนกันนะครับ ก็คลิกขวา new solid นะครับ แล้วก็ปรับสีดำตั้งชื่อว่า rain โอเค ผมก็จะใส่เอฟเฟกที่เรียกว่า CC Rainfall นะครับ สังเกตว่ายังไม่มีอะไรนะครับ เราก็จะปรับโหมดตรงนี้นะครับ ปรับเป็น normal เป็น screen นะครับ ถ้าใครไม่มีโหมดตรงนี้ก็ toggle switch mode นะครับ มันก็จะขึ้นให้นะครับ โอเค พอปรับเป็น screen เนี่ยหรือว่า add เนี่ย add มันจะชัดมากขึ้น ผมส่วนตัวผมชอบใช้ screen มากกว่า มันดูธรรมชาติมากกว่านะ โอเค ผมปรับเป็น screen แล้วนะมันก็จะเห็นเม็ดฝนนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้อง adjust มันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเหมาะสมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นผมอาจจะปรับเปลี่ยนให้มันดูแตกต่างจาก default หรือว่าของเดิมนิดนึงนะครับ ผมจะ parent ไปที่ track motion ด้วย โอเค ผมก็อาจจะปรับ wind ตรงนี้นะครับ เป็นสัก-500มันจะได้เอียงนิดนึงอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะ drop สัก 4,500 ให้มันลดลงมานิดนึง 3,000 โอเค แล้วก็อาจจะแบบ size 2 พอเอาประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมอาจจะปรับตรงนี้ให้มันมืดอีกสักนิดนึง ปรับ layer ตรงนี้ให้มันมืดสักนิดนึง โอเค ประมาณนี้เราได้มาแล้วนะครับ เราได้ฝน เราได้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เราได้ฉากตอนกลางคืน ต่อไปเราจะมาทำ lightning กัน หรือว่าสายฟ้ากันดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ลากรูปภาพที่เป็นก้อนเมฆเป็นก้อนๆนะครับ อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะเรียกว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมอาจจะปรับสเกลนะครับ โดยคีย์ลัดของมันก็คือคลิกที่ footage แล้วกดตัว S นะครับ โอเค ผมก็จะปรับสเกลมันนิดนึง แล้วก็เลื่อน อาจจะ rename มันด้วยว่าเป็น cloud โอเค ต่อไปนะครับผมใช้ linear color key เหมือนเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็ key color ดูสีเหมือนเดิมคลิกที่เครื่องหมายดูสีแล้วก็ดูสีสีฟ้าออกนะครับ แล้วก็อาจจะปรับเจ้าสองตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะปรับมันนิดนึง โอเคสังเกตว่ามันก็จะหายหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะ parent จากตัวนี้ไปที่ track motion ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมา mask ก้อนเมฆกันก่อนนะครับ สมมติผมอยากได้ก้อนเมฆ ก้อนนี้นะครับ ผมก็จะไปที่ pen tool ตรงนี้ แล้วก็ mask มันออก นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ mask มันให้มัน เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วก็จะ ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ผมจะใส่ tint ลงไปนะครับ tint ปึ๊บ ลากมาใส่นะครับ แล้วก็ผมจะ ดูสี สองตัวนี้ครับ คลิกที่ขึ้นมาดูสีแล้วก็ดูสีท้องฟ้านะครับ แล้วก็มันก็ค่อนข้างดำมืดนะครับ ผมก็แบบ white to ผมก็คลิกที่ดูสีอีกนะครับ แล้วก็เลือก ในท้องฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งผมจะปรับให้มันมืดลงขึ้นอีกหนึ่ง โอเค เอาไว้ข้างหลังเจ้าตัว layer base layer ของเราสังเกตว่ามันไม่ค่อยเห็นเลยนะ เห็นได้ยากมากนะครับ ผมก็อาจจะ สเกลมันนิดนึง โอเค แล้วก็ผมจะใส่ lightning เข้าไปนะครับ เราขอใส่แสงก่อนกว่า เพื่อเราจะได้เห็น ว่าแสงมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คลิกขวา new solid นะครับ แล้วก็จะเลือกเป็น glow light โอเค ลืมเปลี่ยนสี ก็คลิกขวา new solid นะครับ แล้วก็จะเลือกสี ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอมขาวนะครับ แล้วก็ เป็น กดไปโอเค เราได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่pen tool ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ mask ในรูปแบบของวงกลม วงกลมมาก โอเค แล้วก็ toggle switch mode นะครับ ปรับ normal เป็น screen เหมือนเดิม แล้วก็เอา glow light ตรงนี้ไว้ข้างหลังเจ้า cloud นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ คลิกที่มันแตกออกมานะครับ ไปที่ mask mask 1 แล้วก็ปรับ feather มัน อ่ะ โอเค เราได้เหมือนเป็นแสง glow ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะปรับ mask ให้มันย่อขยายเล็กลงมานิดหนึ่ง ต่อไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา new solid เราจะสร้าง lightning กันนะครับ เราใส่ advanced lightning เข้าไป ปึ๊บ พอใส่แล้วนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนสีให้มันอ่อนลงมานิดหนึ่ง glow setting นะครับ แล้วก็เลือก สีฟ้าอ่อน ประมาณนี้นะครับ โอเคผมอาจจะ แบบประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ แล้วก็ไปที่layer คลิกที่เจ้า layer lightning ก่อนนะครับ แล้วก็ layer pre-compose นะครับ แล้วก็ lightning แต่เราจะเลือกอันที่2นะครับ เป็น move all attribute into new composition โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะปรับ normal เป็น screen เดิม นะครับ แล้วก็เอาไว้ใต้ base layer นะครับ เอาไว้ใต้ cloud ด้วย ปึ๊บ โอเค ผมก็จะปรับตัว S นะครับ ปรับ scale มันลง นะครับ แล้วก็ อาจจะปรับ rotation มันนิดนึง ปรับมันหมุนนิดนึงนะครับ ผมอาจจะปรับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งพอปรับแล้วเนี่ยมันก็ ดูโอเคขึ้น นะครับ โอเค สังเกตว่าก้อนเมฆเราเนี่ยมันยังแข็งมาก ดูแข็ง มันไม่ smooth เลย เราก็มาที่ cloud ของเรานะครับ แล้วก็จะปรับเจ้าสองตัวนี้นะครับ เราจะปรับ matching softness ให้มันเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มัน smooth นะครับ แล้วก็อาจจะปรับตัวบนด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้าง smooth มากขึ้น มันดูrealistic มากขึ้น สมจริงมากขึ้นนะครับ ต่อไปผมอาจจะ rotation มันนิดนึง สังเกตว่าขอบตรงนี้เรามันมีขอบที่ แหลม มันคมเกินไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Pen Tool ตรงนี้ เลือก mask ตรงที่ จุดที่มันไม่ smooth นะครับ แล้วก็ไปที่แตกออกมานะครับ mask 1 แล้วก็ปรับ add and subtract นะครับ แล้วก็จะปรับ mask feather ตรงนี้ด้วย โอเค อาจจะปรับมันเพิ่มมากหน่อย ประมาณนี้นะครับ โอเค มันก็จะ smooth นะครับ แล้วก็อาจจะปรับ position นิดนึง ปรับตำแหน่งให้มันเหมาะสม นะครับ โอเค แล้วก็อาจจะปรับ glow light ตรงนี้ให้มัน เล็กลงมานิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะปรับ position มันนะครับ ประมาณตรงสายไฟตรงนี้นะครับ โอเค เราได้แล้วนะครับ ซึ่ง แล้วก็ parent lighting ไปที่ track ด้วย glow light ไปที่ track ด้วย ซึ่งมันเป็น คือมันไม่ได้ค้างแบบนี้นะครับ ซึ่งเราต้องมานั่ง keyframe ที เรามา keyframe กันดีกว่านะครับ แล้วก็ไปที่ lightning 01 นะครับ แล้วก็ จะไปที่ opacity นะครับ แล้วก็สมมติผมประมาณเฟรมที่ 20 นะครับ ผมอยากให้มันมีการปรากฏของสายฟ้าขึ้น ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเฟรมหนึ่งปรับ opacity เป็น0นะครับ มันก็จะปุบอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปสัก 1 2 3 4 5 เฟรม ปรับ opacity เป็น0นะครับ มันก็จะเป็นการปุ๊บกระพริบนะครับ เราทำเช่นเดียวกันกับ glow นะครับ glow อะไรตรงนี้ โอเค มันก็จะ opacity นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น0แล้วก็ปุ๊บ ตรงนี้เป็น0แล้วก็จะปุ๊บ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็ดูค่อนข้างสมจริงแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมาครับปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมจะใส่ flash blur ให้กับเจ้าตัว cloud นิดหนึ่ง flash blur โอเค มันจะปรับให้มัน blur เนี่ยสัก5นะครับ ขอบมันจะดู smooth ขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ เรามาดูวิวกันดีกว่าครับ ปึ๊บ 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 สังเกตว่าใน comp แรกของเรามันก็จะมีอย่างนี้นะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ ผมก็จะลากเจ้าตัว Windows อันนี้เข้ามานะครับ จะปรับสเกลมันนะครับ ให้มันใหญ่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ Camera Lens Blur เข้าไป โอเค ผมจะปรับ Amount Blur Radius สัก 7 ให้มันเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็จะปรับสเกลให้มันเพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนอันนี้มันเราก็ไม่ต้อง parent ไปที่ no object นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ติดกับหน้ากล้องนะครับ โอเค มันก็จะเพิ่มความสมจริงให้กับซีนหรือว่าช็อตของเรามากขึ้น เรามา preview กันต่อดีกว่าครับ โอเค <coughs> มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างดูดีแล้วนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับ ถ้าเราใส่เพิ่มก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ก็สามารถใส่เพิ่มอย่างคลิปแรกที่ผมใส่ 2-3 อันนะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ได้ไปใช้ได้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ